ไปไปไป ไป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  อ่าจะสัตว์ตัว ไป จะสัตว์ตัว เออ เบ็ดมัดที่สองเขาอีกแล้วละลอด
เอออันนี้พ่อเขาน้ำอยู่
อาขึ้นเดินทางดีนะครับพี่น้อง สุดยอดของการเดินทางนะครับ
สุดยอดการเดินทางครับแอดเทวดา
แอดเทวดา
รอลุ้นการเขาข้อเขาได้สิเป็นจังไดครับ
ล่างออกลูกล่างออก เพื่อมันเบิดมันจะเศร้าหรอก เออเพื่อมาท่านเบิดมันสู่เศร้าบอก อ่า คนตัว มันจังแมนนะครับ
ก็ลอยดีครับ งามเป็นงามครับแอ็ดเทวดา
การเดินทางสมบูรณ์แห้งนะครับ
สมบูรณ์แห้งครับ
สมบูรณ์สมบูรณ์นะ
รอลุ้นกันครับ สุดยอดการเดินทางครับ
ราคาสามห้าสามหกสามเจ็ดลุ้นกันไป
สุดยอดการเดินทางนะครับตอนนี้ระบบหัวระบบข้อเริ่มทำงานแล้ว
สุดยอดการเดินทางนะครับตอนนี้ระบบหัวระบบข้อเริ่มทำงานแล้วโยกสองสามจังหวะนะครับ
อนาคตปากไปวันหมาแล้วครับทีมงานแอดเทวดาทำดีที่สุดแล้วนะครับ
บอกพี่บอกน้อง
ไว้หวยบอกพี่บอกน้อง
แล้วแต่โชควาสนาครับ
ผลงานรังสรรค์ของแอดเทวดา
นี่คือผลงานรังสรรค์ของแอดเทวดา
ทำดีที่สุดแล้วนะครับทีมงานแอดเทวดา
แอดเทวดาครับ รอลุ้นกันครับ
จากหัวเมืองมหาชนะชัย